วัดชัยภูมิการาม หรือวัดกลาง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี วัดเก่าแก่ที่ภายในวัดมีอุโบสถสิมแบบมหาอุดที่มีบันไดนาคสวยงามแปลกตา เป็นที่ประดิษฐานของพระสิทธิมงคล พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ศิลปะล้านช้าง และชมภาพเขียนสีจิตรกรรมฝาผนังแบบอีสาน ประวัติวัดชัยภูมิการาม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ตามที่มีการบันทึกไว้นั้นเป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่ หก ไร่ สาม งาน หกสิบแปด ตารางวา อาณาเขต ทิศเหนือจรดถนนกงพเนียง ทิศใต้จรดถนนวิสิตศรี ทิศตะวันออกจรดที่ดินนายแสวงกุลสิงห์ ทิศตะวันตกจรดถนนกิจไพบูลย์ อาคารเสนาสนะประกอบด้วยศาลาการประเรียนกว้าง สิบห้า เมตร ยาว ยี่สิบแปด เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กุฏิสงฆ์จำนวน หก หลัง เป็นอาคารไม้สองหลัง ครึ่งตึกครึ่งไม้สามหลัง และตึกหนึ่งหลัง และศาลาบำเพ็ญกุศลจำนวนหนึ่งหลัง สร้างด้วยคอนกรีต มีพระสิทธิมงคลเป็นพระประธานในอุโบสถ
ประวัติความเป็นมาของวัดกลางหรือว่าวัดชัยภูมิการาม วัดกลางหรือว่าวัดชัยภูมิการามนั้นตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในเขตอำเภอเขมราฐ แล้วก็มีเป็นวัดที่มีความสำคัญอย่างหนึ่ง เพราะเป็นวัดที่เป็นวัดที่เจ้าเมืองเขมราฐคนแรกคือพระเทพวงศา ซึ่งได้เป็นเจ้าเมืองคนแรกของเมืองเขมราฐธานีได้สร้างวัดกลางหรือว่าวัดชัยภูมิการาม ซึ่งวัดชัยภูมิการามนั้นแต่ก่อนนั้นชื่อว่าวัดชัย เท่าที่ได้ทราบจากคนเฒ่าคนแก่ในชุมชนว่าก่อนที่จะมาเป็นวัดชัยภูมิการามนั้น ท่านกล่าวไว้ว่ามี หลวงพ่อเจ้าวาดท่านได้รับ ชื่อเปลี่ยนชื่อใหม่จากรัชกาลที่สองว่าให้เป็นวัดชัยภูมิการามแต่ชาวบ้านในท้องถิ่นจะนิยมเรียกว่าวัดกลางเพราะตั้งอยู่ในตรงกึ่งกลางของเขตชุมชนคุ้มโคกกงพะเนียง
ภาพเขียนสีจิตรกรรมฝาผนังแบบอีสาน ฮูบแต้ม ซึ่งมีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี อยู่ในหอแจกหลังเก่าวัดกลาง เหราที่อยู่ตรงบันไดทางขึ้นสวยงามแปลกตา มีห้าหงอนไม่มีเกล็ด เท้าด้านหลังเหยียบปลา และอีกข้างเหยียบเต่า รูปปั้นบันไดขึ้นสิม หรือโบสถ์ในล้านนาล้านช้าง และลุ่มน้ำโขง จะมีการนิยมปั้นรูปเหรา เป็นสัตว์ในตำนานป่าหิมพานต์เหราวัดกลางนั้น ช่างฝีมือในสมัยก่อน สร้างขึ้นแบบเรียบง่าย ตัดทอนในสิ่งที่ไม่จำเป็น ให้เหลือเพียงความงามที่บริสุทธิ์ ไม่มีเกร็ดหรือเปลวกนกอย่างช่างหลวง แต่เป็นช่างพื้นเมืองที่สร้างด้วยความจริงใจและศรัทธาในพระพุทธศาสนา เป็นความงามอีกรูปแบบหนึ่งที่หาได้ยากในปัจจุบัน หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นศิลปะแบบนาอีฟ
แล้วก็ที่สำคัญนั้นในช่วงที่ผ่านมานั้น วัดกลางเขมราฐได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไป เพราะมีรูป นาคหรือว่ารูปนาคที่สิมวัดกลางหรือว่าที่โบสถ์วัดกลางซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะ บันไดทางขึ้นนั้นจะเป็นนาค ประจำทางขึ้นซึ่งใน นัก ในโลกโซเชียลนั้นได้ค้นคว้าว่า เป็นเหลา ซึ่งเหลานั้นเป็นภาษาทางภาคเหนือซึ่งเขาจะนิยมเรียกว่าเหลาแต่ทางภาคอีสานนั้นจะนิยมเรียกว่านาค ที่จะเป็นผู้ปกป้องทางขึ้นสิมของวัดกลางซึ่งมีลักษณะ แตกต่างจาก สิมหรือว่าจากอุโบสถวัดต่างๆเพราะนาคที่วัดกลางนั้นเป็นนาคที่ที่ไม่มีเกล็ดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนั้นปากของพญานาคนั้นก็ โดนตัดออกเป็นลักษณะที่ไม่เหมือนกับที่ใดที่หนึ่ง ดังนั้นจึงเกิดความสนใจแล้วก็มีรูปลักษณ์ลักษณะที่หลายอย่างที่ผิดแปลกอย่างเช่นเท้าก็มีการเท้าข้างหน้าก็จะมีการจับที่ปลาเท้าข้างหลังก็จะมีการจับเต่าแล้วก็เป็นการที่ทำให้เกิดความแตกต่างและอุโบสถหลังนี้สร้างขึ้นได้แล้วประมาณร้อยเกือบสองร้อยปี ซึ่งลักษณะของอุโบสถนั้นเป็นอุโบสถหรือว่าเป็นสิมโบราณ ไม่มีเหล็ก สักเส้นในการก่อสร้างและก็ใช้ปูนดินเผาที่เกิดจากธรรมชาติและก็ตัวอาคารตัวอาคารของสิมนั้นจะไม่ใช้ปูนคือด้านนอกนั้นเป็น ดินผสมกับยางบงยางนาของเราเอามาฉาบทา จึง ไม่มีปูนแล้วก็ปูนในครั้งก่อนนั้นคงจะหายากภูมิปัญญาชาวบ้านในเอาดินมาผสมกับยางบงแล้วมาฉาบทาจึงมีลักษณะที่จะคดคดโค้งเว้าเว้าแหว่งไปบ้างดังนั้นสำหรับพระประธานในอุโบสถนั้นคือหลวงพ่อ ชัยสิทธิมงคลเป็น ปางมารวิชัยซึ่งมีลักษณะที่องค์ใหญ่เท่าที่สังเกตดูในวัดที่เป็นวัดโบราณวัดเก่านั้นพระประธานจะมีลักษณะคล้ายกันจะเป็นลักษณะปูนปั้น เป็นปูนปั้นด้วยกันเหมือนทุกองค์ถ้า เราไปสังเกตดูอย่างเช่นวัดพระเหลาก็ดีวัดปากแซงก็ดีวัดที่เก่าๆนั้นก็จะเป็นลักษณะคล้ายกันลักษณะปูนปั้นนี่คือความสำคัญของ สิมวัดกลางและก็มีพญานาคและก็ส่วนหนึ่งนั้นวัดกลางนั้นถือว่าเป็นวัดที่ อยู่ของเจ้าเมืองเขมราฐ เพราะเมืองเขมราฐนั้นแต่ก่อนนั้นขึ้นตรงต่อกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนที่จะยกฐานะขึ้นมาเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุบล แล้วก็วัดกลางนี้ก็เป็นที่อยู่ของเจ้าคณะเมืองซึ่งปกครองมาตั้งแต่อำเภอชานุมานอำเภอเขมราฐจน ในเขตลุ่มแม่น้ำโขงฝั่งนี้ ดังนั้นจึงถือว่าวัดกลางนั้นเป็นวัดที่มีความสำคัญอย่างหนึ่ง และอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้กับท่านผู้ชมว่า สำหรับวัดกลางนั้นมีจุดสองจุดก็คือ ของ หอแกกโบราณ หอแกกนั้นตั้งอยู่ด้านหน้าของสิมวัดกลาง ข้างในนั้นจะเป็นภาพวาดโบราณ คือภาพวาดสีฝุ่น แล้วก็ เท่าที่ได้สืบ จากคนเฒ่าคนแก่ว่า โบสถ์ก็ดี หอแกกวัดกลางก็ดีสองอย่างนี้สร้างมาคู่กัน แล้วก็หอแกกนั้นสร้างมาลักษณะคล้ายคลึงกัน แล้วก็จะมีภาพวาดสีฝุ่นโบราณ ซึ่งมีลักษณะที่สวยงามเป็นอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นถ้าผู้ใดที่มีโอกาสมาเยี่ยมชมที่วัดกลางหรือว่าสิมวัดกลางมาดูนาควัดกลางแล้วจะได้ชมภาพวาดศิลปะโบราณท้องถิ่น ซึ่งใช้สีฝุ่นเป็นสีวาด ดังนั้นจึงขอเจริญพรไว้ในเบื้องต้น